วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง University of California หรือ UC School สำหรับ University of California หรือ UC School นะครับก็คือเป็นระบบมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งแคลิฟอร์เนีย คือถ้าพูดถึงอเมริกาเนี่ยเราเคยพูดก่อนหน้านี้เนาะว่าฝั่ง East เนี่ยก็จะมีมหาลัยพวก Ivy League ก็คืออยู่ฝั่งตะวันออก แต่ส่วนฝั่ง West Coast หรือฝั่งรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็จะเป็นพวกมหาลัย UC ทั้งหลาย ซึ่งถ้าพูดถึงมหาลัย UC เนี่ยมีที่ไหนบ้าง ก็มี UC Berkeley UCLA UC San Diego UC Santa Barbara UC Irvine UC Riverside UC Santa Cruz UC Davis UC Merced แล้วก็ UC San Francisco เป็นทั้งหมด 10 ที่ด้วยกัน ซึ่ง 10 ที่เนี่ยจริงๆ มีที่หนึ่งที่เป็นโรงเรียนสอนเกี่ยวกับการแพทย์โดยเฉพาะก็คือ UC San Francisco ก็คือไม่มีปอตรี แต่นี้อยากจะบอกทุกคนก่อนนะครับว่า University of California เนี่ยไม่ใช่ California University นะ อันนี้ที่เราเคยเห็นตามข่าวนะว่ามีนักการเมืองไทยบางคนที่ได้รับปริญญาบัตรไปให้เขารับรองใบปริญญาที่ California University เนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ University of California หรือ UC School เลยนะครับ มันชื่อแค่คล้ายๆกันนะ คราวนี้ถ้าเรามาพูดถึงว่าเอ้ยประวัติศาสตร์ของความเป็นมาของมหาลัย UC เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงเนาะคือจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเริ่มต้นที่ปี 1868 ซึ่งมหาลัยแห่งแรกของ UC ก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ UC Berkeley คือตอนนั้นอะรัฐบาลแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาก็ต้องการสร้างมหาลัยที่แบบเป็นต้นอย่างปลูกฝังเพื่อพัฒนาเยาวชนของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งถ้าเกิดไปดูชื่อเล่นของ UC Berkeley อะครับ มันจะชื่อว่า Cal เนาะก็คือเหมือนกับเป็น represent เหมือนกับเป็นตัวแทนของรัฐนั้นเลย คราวนี้ต่อมาเมื่อปี 1905 เนี่ยก็เกิดมหาลัย UC แห่งที่ 2 ขึ้นก็คือ UC Davis ซึ่งตอนแรกอะ UC Davis เนี่ยก่อตั้งขึ้นด้วยเป้าหมายที่ต้องการเหมือนกับว่าเป็นมหาลัยที่ส่งเสริมด้านเกษตรกรรมโดยเฉพาะเหมือนกับเป็นวิทยาเขตหนึ่งของ UC Berkeley อ่ะไม่ใช่ว่าต้องการจะเป็นมหาลัยแยก แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ก่อตั้งเป็นมหาลัยขึ้นมา และต่อมาเมื่อปี 1919 เนี่ยก็เกิดแห่งที่ 3 เกิดขึ้น ซึ่งมหาลัยแห่งที่ 3 เนี่ยตอนแรกก็คือตั้งเป้าไว้ว่าเป็นวิทยาเขตทางภาคใต้ของ UC Berkeley เพราะถ้าพูดถึงตามหลักภูมิประเทศนะครับ UC Berkeley จะอยู่ทางด้านภาคเหนือก็คือ Northern California ส่วนภาคใต้เนี่ยตอนนั้นยังไม่มีมหาลัยก็เลยเกิดมหาลัย UCLA เกิดขึ้น แต่สุดท้ายเนี่ยมหาลัย UCLA ก็ก่อตั้งตัวเองขึ้นเป็นมหาลัยแยกออกมา ไม่ได้เป็นวิทยาเขตหนึ่งของ UC Berkeley จนต่อมาเนี่ยเมื่อประมาณปี 1960 มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า California Master Plan of Higher Education ขึ้น ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเป็นคล้ายๆนโยบายของรัฐบาลแคลิฟอร์เนียที่ต้องการส่งเสริมเรื่องการศึกษาให้กับนักเรียนแคลิฟอร์เนียเขาก็เลยทำเป็นระบบ UC ขึ้นมาที่เราเข้าใจณปัจจุบันที่มีแบบ UC ทั้งหลาย และทุกๆ ระบบ UC เนี่ยก็จะเป็น vision เดียวกัน คือมีวิสัยทัศน์ในการแบบพัฒนานักเรียนเหมือนกัน และควบคุมคุณภาพของการสอนเนี่ยคล้ายๆกัน แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่านอกจากพวก UC School ทั้งหลายเนี่ยไอตัว plan เนี่ยก็เกิดมหาลัย tier 2 tier 3 เกิดขึ้นเนาะซึ่งก็คือเป็นมหาลัย tier ที่เรียกว่า Cal State University ก็คือเป็น California State รวมถึงมีพวก Community College ด้วยเนาะก็คือคล้ายๆกับปวช ปวส บ้านเรานี่แหละ จนมหาลัย UC ทั้งหลายเนี่ยก็เปิดขึ้นเรื่อยมาเนาะเพราะว่าแคลิฟอร์เนียมันใหญ่ถูกไหมเขาก็ต้องการให้มีมหาลัยเนี่ยในทุกๆหัวเมืองใหญ่ของรัฐแคลิฟอร์เนีย จนเมื่อปี 2005 เนี่ยก็มีมหาลัยที่ก่อตั้งที่เป็นน้องใหม่สุดของ UC ทั้งหลายก็คือ UC Merced ก่อตั้งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาคร่าวๆของมหาลัย UC ทั้งหมด คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง location ดีกว่า ให้เห็นภาพว่ามหาลัย UC ทั้งหลายเนี่ยมี location ตั้งอยู่ที่ตรงไหน คือขอแบ่งอย่างนี้กันว่ามหาลัย UC เนี่ยอยากแบ่งเป็น Northern California หรือ NorCal เนาะก็คือเป็นแคลิฟอร์เนียทางภาคเหนือ กับ SoCal คือ Southern California เป็นแคลิฟอร์เนียภาคใต้ ถ้าเกิดเป็น Northern California เนี่ยก็จะมี UC Berkeley ที่อยู่ที่เมือง Berkeley อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ San Francisco มี UC Davis ที่อยู่เมืองที่ชื่อ Sacramento นะครับก็คือเป็นเมืองหลวงของแคลิฟอร์เนียนะคนจะเข้าใจผิดว่าเป็น San Fran หรือ LA ไม่ใช่นะ แต่เป็น UC Davis ที่อยู่ Sacramento มี UC Santa Cruz ก็คืออยู่เมือง Santa Cruz แถวๆที่เรียกว่า Redwood Forest ก็คือเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งของรัฐแคลิฟอร์เนีย มี UC Merced ที่อยู่สถานที่ที่เรียกว่า Central Valley ก็อยู่ใกล้ๆกับ Yosemite National Park จะอยู่เมืองชื่อ Merced เลย ส่วนทางด้าน SoCal เนี่ยก็จะมี UCLA เนาะตั้งอยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิสแต่อยู่โซนที่เป็นฝั่งตะวันตกก็คือเป็น West LA ขึ้นไปจาก UCLA นิดนึงอ่ะจะมี UC Santa Barbara ขับไปประมาณ 2 ชั่วโมงก็อยู่เมืองชื่อ Santa Barbara ลงมาจาก UCLA เนี่ยถ้าไปเขตที่ชื่อ Orange County เนี่ยก็จะมี UC Irvine นะครับก็อยู่เมืองชื่อ Irvine ในเขต Orange County ถ้าลงไปอีกก็จะมี UC San Diego ซึ่งอยู่ในเขตที่ชื่อ La Jolla เมือง San Diego นะครับก็อยู่ใกล้ๆติดๆกับเม็กซิโกแล้วแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดไปฝั่งตะวันออกของ UCLA เนี่ยก็คือไปฝั่งตะวันออกของ LA ก็คือมันจะเรียกว่า Inland Empire เนี่ยก็จะมี UC Riverside อ่ะอันนี้ก็จะเป็นให้เห็นภาพคร่าวๆเป็น location แล้วกันว่าแต่ละ UC เนี่ยอยู่ในจุดไหนของรัฐแคลิฟอร์เนียบ้างอ่ะต่อมาเรามาพูดถึงดีกว่าว่าแต่ละมหาลัย UC เนี่ยโดดเด่นเรื่องสาขาวิชาอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ UC Berkeley ก่อนละกัน UC Berkeley เนี่ยอันแรกที่เด่นเลยคือเรื่องของ social science หรือสังคมศาสตร์ ก็อย่างเช่นพวกการเมืองการปกครองหลายก็ค่อนข้างดัง เพราะว่าต้องบอกว่า UC Berkeley เนี่ยมันอยู่ใกล้เมือง Sacramento ซึ่งเมือง Sacramento เนี่ยมันก็เป็นเมืองหลวงทางด้านการเมืองของรัฐแคลิฟอร์เนียถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็สามารถไปฝึกงานไปทำงานที่ Sacramento ได้ รวมถึงกับมี connection กับรัฐบาลกลางที่วอชิงตันดีซีได้ อีกอันหนึ่งที่ดังของ UC Berkeley คือเรื่องของพวก engineering ก็คือวิศวกรรมรวมถึงเทคโนโลยีเนาะเพราะว่า UC Berkeley เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับ Silicon Valley ก็คือเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆ บริษัท tech ชื่อดังอย่างเช่น Google Apple ก็อยู่ที่ Silicon Valley เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนที่จบจาก UC Berkeley เนี่ยก็สามารถไปทำงานที่โซนนั้นได้นะครับก็จะมีคนที่เป็น CEO ดังๆของบริษัท tech ดังๆจบจาก UC Berkeley หลายคนเลย ต่อมา UCLA UCLA ที่ดังเนี่ยมี 2 อัน อันแรกคือเรื่องของ Film Media เนาะก็คือเรื่องของพวกเกี่ยวกับการถ่ายทำทีวีเกี่ยวกับพวกสื่อบันเทิงทั้งหลาย เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะว่า LA เนี่ยมันมีฮอลลีวูดถูกไหมก็พวกดาราดังๆ พวกค่ายหนังดังๆเนี่ยอยู่ที่ฮอลลีวูดแล้ว UCLA เนี่ยอยู่ใกล้กับฮอลลีวูดมากก็คืออยู่โซน West LA เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนนักศึกษาที่จบจาก UCLA เนี่ยก็สามารถไปทำงานพวกค่ายหนังดังๆ ได้ รวมถึงแถวๆนั้นอะดาราก็อยู่เยอะด้วยเนาะ คืออย่าง Beverly Hills เนี่ยขับจาก UCLA ไปไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงแล้วทำให้แบบบางทีก็มีดารา ดังๆ มาเดินรอบ UCLA อย่าง Taylor Lautner เคยเจอนะ เดินมาแบบดูบาสเกตบอล หรืออย่างเช่นแบบ LeBron James ก็มาออกกำลังกายที่ UCLA นะครับ อีกอันหนึงที่ดังของ UCLA เลยเนี่ยก็คือเรื่องของ medical schools เรื่องเกี่ยวกับพวกการแพทย์ เพราะว่าต้องบอกว่า UCLA เนี่ยมีโรงพยาบาลในเครือก็คือ Ronald Reagan Medical Center ซึ่งทำงานวิจัยที่ดังมากๆอย่างเช่นเกี่ยวกับ CAR T cell therapy เนาะก็คือเป็นการรักษามะเร็งเม็ดเลือดขาว พวกโรคลูคีเมียเนี่ยก็เกิดขึ้นที่ตัว Ronald Reagan Center ต่อมาก็คือ UC San Diego UC San Diego เนี่ยที่ดังๆเลยเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของอันแรกคือ Oceanography แล้วก็คือเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ทางด้านการทะเลที่ดังอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะ San Diego เนี่ยมันอยู่ติดทะเลเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นแถวนั้นเนี่ยก็จะมีระบบนิเวศทางทะเลที่ค่อนข้างสมบูรณ์นักเรียนก็เลยสามารถไปทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวกสัตว์น้ำพวกเกี่ยวกับพืชทางน้ำทางทะเลได้เยอะ รวมถึงอันนึงที่ดังของ UC San Diego คือเรื่องของชีววิทยาหรือ biological science นะครับเพราะว่าบริษัทเกี่ยวกับชีววิทยาดังๆเนี่ยหลายๆบริษัทเลยอย่างเช่น Pfizer ที่เรารู้จักกันว่าทำวัคซีนโควิดเนาะหรือว่า Illumina เนี่ยก็จะอยู่ที่เมืองซานดิเอโกต่อไปคือ UC Santa Barbara UC Santa Barbara ที่ดังเนี่ยก็จะเป็นด้าน engineering เหมือนกัน ก็จะเป็นเน้นเรื่อง quantum physics เป็นหลัก คือพวกเทคโนโลยีด้านจุลภาค อย่างเช่นการทำพวกชิปทำพวก semiconductor หรือพวกนาโนเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ UC Santa Barbara ค่อนข้างเยอะ ต่อไปคือ UC Irvine UC Irvine เนี่ยจะดังเรื่อง health science หรือวิทยาศาสตร์ทางด้านกายภาพทางด้านสุขภาพ อย่างที่ UC Irvine เนี่ยทำงานวิจัยค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ เกี่ยวกับพวกโรคระบาดวิทยาต่างๆ รวมถึงอย่างเช่นพวกโรคมะเร็งด้วย ต่อมาคือ UC Riverside UC Riverside เนี่ยจริงๆที่ดังคือเกี่ยวกับพวก environmental science ก็คือพวกวิทยาศาสตร์ทางด้านสิ่งแวดล้อม คือเขาจะทำงานวิจัยเกี่ยวกับพวก pest control ก็คือการควบคุมพวกแมลงที่มากัดกินพืช ควบคุมปลวกพวกเนี้ยมีการแบบคิดค้นพวกเทคโนโลยีในการป้องกันวัชพืช พวกป้องกันพืชไม่ให้ถูกแมลงกัดกินได้ค่อนข้างเยอะ ต่อมาคือ UC Davis UC Davis เนี่ยอย่างที่เล่ามาก่อนหน้านี้เนาะว่าเขาก่อตั้งเพราะว่าต้องการโฟกัสเรื่องเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเกษตรเนี่ยก็จะดังมากที่ UC Davis เรื่องการพวกแบบวิจัยเกี่ยวกับพวกสัตว์ทั้งหลาย พวกพันธุ์พืชพันธุ์ทั้งหลาย เกี่ยวกับการทำยังไงให้เทคโนโลยีเกี่ยวกับฟาร์มเนี่ยมันพัฒนาดีขึ้นเนาะรวมถึงอีกอันหนึ่งที่ดังคือเรื่องของสัตวแพทย์ เพราะการที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยคลุกคลีกับฟาร์มถูกไหมมีสัตว์ทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็ทำให้สัตวแพทย์เนี่ยเป็นสาขาหนึ่งที่โดดเด่น คือขึ้นชื่อได้เลยว่าเป็นมหาลัยสัตวแพทย์อันดับหนึ่งของโลกเลย ดูตาม QS World Ranking ต่อมาคือ UC Santa Cruz ที่ดังๆของ UC Santa Cruz เนี่ยคือเรื่องพวก astronomy ก็คือเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ทางด้านอวกาศ คือเด็กนักเรียนของ UC Santa Cruz เนี่ยก็จะทำงานวิจัยที่ส่งให้กับพวก NASA พวก SpaceX ค่อนข้างเยอะ สุดท้ายก็คือ UC Merced UC Merced เนี่ยจะดังเรื่อง sustainability ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกพลังงานสะอาด เกี่ยวกับพวกพลังงานหมุนเวียน เพราะว่าต้องบอกว่า UC Merced เนี่ยมันอยู่ใกล้กับ Yosemite National Park เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกแหล่งอุทยานแห่งชาติเหล่านี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถไปทำงานวิเคราะห์วิจัยได้ว่าแบบทำยังไงก็ตามที่จะเอาพลังงานจากแหล่งธรรมชาติเนี่ยมาใช้ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะส่วนใหญ่ปัจจัยสำคัญว่าแต่ละที่เนี่ยจะโดดเด่นเรื่องอะไรก็มีจากอย่างแรกคือสถานที่ตั้งแหละว่าสถานที่ตั้งตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ติดกับภูมิประเทศแบบไหน กับอย่างที่ 2 แถวๆนั้นน่ะมีอุตสาหกรรมอะไรเป็นหลัก โอเค ต่อมาเรามาเปรียบเทียบกันนะว่าแต่ละ UC เนี่ยมีศิษย์เก่าคนไหนที่ดังๆบ้าง เราอาจจะไม่พูดถึงทุก UC นะครับ เพราะบาง UC เนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนที่เราคนไทยรู้จักกันเยอะ แต่เราจะพูดถึงแค่ประมาณ 5-6 ที่หลักๆแล้วกัน ที่แรก UC Berkeley UC Berkeley ชื่อแรกที่ทุกคนน่าจะรู้จักคือ Steve Wozniak ก็คือเป็นผู้ก่อตั้ง Apple ร่วมกับ Steve Jobs นะครับ คือเป็น co-founder ของ Apple อีกคนหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือ Eric Schmidt Eric Schmidt ก็คือเป็นอดีต CEO ของ Google เนาะก่อนที่จะมาเป็นสุนทรพิชัยณปัจจุบัน ต่อมา UCLA UCLA ชื่อหนึ่งที่คนน่ารู้จักคือ Travis Kalanick Travis Kalanick เนี่ยจริงๆเป็นผู้ก่อตั้งของ Uber คือปัจจุบันเนี่ย Travis ไม่ได้เป็น CEO ของ Uber แล้ว คือเหมือนกับว่าบอร์ดเขาขับไล่ Travis ออกไป แต่คือจริงๆ Travis ก็คือเป็นผู้เริ่มบริษัทนี้ขึ้นมา แล้วก็เคยเรียนอยู่ที่ UCLA ต่อมาคือ UC San Diego UC San Diego เนี่ยที่ดังๆก็จะมี Nick Woodman เนาะก็คือเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ของ GoPro ซึ่งก็คือกล้อง Action Cam ที่ปกติพวก YouTuber หรือว่า Vlogger ทั้งหลายเนี่ยก็ใช้กันเวลาแบบต้องไปลุยๆ หรือแบบออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ต่อมา UC Santa Barbara UC Santa Barbara ชื่อที่น่าสนใจคือ Robert Ballard Robert Ballard เนี่ยเป็นนักค้นคว้าทางทะเลผู้ค้นพบซากไททานิกไททานิกที่เราดูหนังกันแหละ ที่เจมส์คาเมรอนสร้างขึ้นมาเนาะแต่ก่อนที่จะมาเป็นหนังเนี่ยคือสมัยก่อนมันก็เป็นเรือที่จมจริงเพราะชนน้ำแข็งถูกไหมอันเนี้ยคือเป็นคนที่ไปค้นพบซากไททานิกและทำให้เกิด inspiration ของหนังเรื่องไททานิกเกิดขึ้น ที่ต่อมาคือ UC Irvine UC Irvine ที่ดังก็มีคนหนึ่งคือ David Benioff ก็คือหนึ่งในผู้เขียน Game of Thrones นะครับซีรีส์ชื่อดังที่เราน่าจะรู้จักกัน เราเคยพูดก่อนนี้แหละใน episode ก่อนนี้ว่า David Benioff เนี่ยจบที่ Ivy League ที่หนึ่งก็คือ Dartmouth แต่จริงๆอ่ะ David Benioff ก็มีไปเรียนต่อโทที่ UC Irvine ด้วยเหมือนกัน อีกคนนึงแล้วกันที่จะพูดถึงก็คืออยู่ที่ UC Riverside ก็คือมีจอห์นเฮนรี่ จอห์นเฮนรี่ก็คือเป็นเจ้าของสโมสร Boston Red Sox กับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล คนนี้ก็เคยเรียนอยู่ที่ Riverside แต่จริงๆอ่ะจอห์นเฮนรี่ก็คือเท่าที่อ่านมาคือเหมือนกับว่าไปหลาย ๆ ที่แหละ แต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพก็คือเป็นหนึ่งในคนที่เคยเรียนอยู่ที่ UC Riverside นอกจากนั้นที่อื่นเนี่ยอย่าง UC Santa Cruz UC Merced เนี่ยอาจจะไม่พูดถึงเพราะจะไม่ได้มีคนที่คนไทยน่าจะรู้จักพอที่จะมาพูดถึงในวันนี้ สุดท้ายนะครับเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าแต่ละ UC อ่ะมีอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือ interesting fact ที่น่าสนใจของแต่ละที่อ่ะเริ่มต้นที่ UC Berkeley ก่อนละกัน สิ่งที่น่าสนใจของ UC Berkeley อย่างแรกคือ UC Berkeley เนี่ยเป็นแหล่งวิจัยที่ค้นคว้าและเจอสิ่งที่เรียกว่า CRISPR นะครับเทคโนโลยี CRISPR มันคือเป็นเรียกว่าเป็นการ edit gene ละกันคือมนุษย์เราอ่ะมันมียีนถูกไหมมี DNA ทั้งหลายเนี่ยซึ่งพวกพันธุกรรมพวกนี้มันก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับบรรพบุรุษเราบางคนเนี่ยมีโรคต่างๆเนี่ยมันก็มาจากยีนที่ถูกส่งทอดกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นคราวนี้ครับไอตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เราสามารถเข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้ มันทำให้ว่าอีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะสามารถป้องกันไม่ให้มนุษย์คนที่อาจจะแบบมีโรคที่ติดต่อจากครอบครัวเนี่ยมีโรคนั้นอีกต่อไป หรือว่าอาจจะรวมถึงการที่ปรับแต่งพันธุกรรมบางอย่าง ให้เรามีความสามารถบางอย่างเพิ่มขึ้นด้วย ต่อมาที่ UCLA UCLA Fun Fact อันนึงคือ UCLA เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่เริ่มต้นของอินเทอร์เน็ต คือในยุคสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่อินเทอร์เน็ตจะมาเป็นแบบ Wi-Fi ที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยในยุคแรกสุดมันเรียกว่า ARPANET มันเป็นโครงการของรัฐบาลอเมริกาแหละที่ต้องการจะส่งข้อมูลแบบให้ถึงกันและกันในหลาย ๆ รัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยเนี่ยมันเลยเกิดขึ้นที่ UCLA ที่นักเรียน UCLA เนี่ยทำการส่งสัญญาณตัวแรกเนี่ยไปที่เด็กนักเรียนที่อยู่สแตนฟอร์ดซึ่งคำแรกที่เขาส่งไปคือคำว่า log in แต่จริงๆอ่ะส่งไม่ผ่านไม่หมดมันเพราะว่าอินเทอร์เน็ตสมัยนั้นไม่เสถียรเลยส่งคำว่าแค่ LO แต่เอาเป็นว่ายังไงก็ตามอ่ะ UCLA ก็คือนับได้ว่าเป็นที่แรกที่เกิดขึ้นของอินเทอร์เน็ต ต่อมา UC San Diego UC San Diego เนี่ยที่โดดเด่นเลยและที่น่าสนใจคือเป็นเจ้าของของ Birch Aquarium Birch Aquarium ก็คือเป็น Aquarium ชื่อดังที่อยู่ที่ San Diego เนาะก็อย่างที่บอกมาก่อนนั้นเนี่ยว่า UC San Diego เนี่ยติดทะเลค่อนข้างดังเรื่องเกี่ยวกับพวกงานวิจัยทางด้านสัตว์ทางทะเล พวกพืชทางทะเลเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย UC San Diego ก็จะมี Aquarium ของตัวเองที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจของ UC San Diego เนี่ยคือเขาเป็นมหาลัยที่จัดงานชื่อว่า Sun God Festival ก็คือเป็นงานปาร์ตี้ที่ใหญ่มากๆทุกๆ ปีในเมืองซานดิเอโกก็คือจะแบบมีทั้งปาร์ตี้ มีทั้งคอนเสิร์ต มีทั้งนักเรียนที่มาแสดงผลงานศิลปะ รวมถึงมีพวกเกมต่างๆให้เล่น ต่อมาคือ UC Santa Barbara UC Santa Barbara ที่น่าสนใจมากคือเป็นสถานที่ที่เริ่มต้นของเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Blue LED หรือ Blue LED Blue LED เนี่ยคืออะไร Blue LED มันคือเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้มันมีแสงไฟ LED ที่เราใช้ทุกวันเนี่ยไอแสงที่สว่างๆแสงสีขาวเนี่ยคือจริงๆอ่ะมันมีสารตั้งต้นมาจาก Blue LED รวมถึงกับทีวีสีเนาะจอสีที่เราเห็นในทุกๆวันเนี่ยจริงๆมันก็มาจากตัว Blue LED ที่ทำให้มันเกิดสี แล้วก็แบบพวกแผ่น Blu-ray ที่เราสมัยก่อนเคยใช้กันเนี่ยมันก็ใช้เทคโนโลยี Blue LED เนี่ยมาผลิตขึ้นมา ที่ต่อไป UC Irvine UC Irvine ที่น่าสนใจคือตัว campus เขาเนี่ยถ้าดูจากภาพมุมสูงนะมันจะเป็นรูปวงกลมเลย คือคนที่เป็นสถาปนิกตอนสร้างขึ้นเนี่ยต้องการให้ UC Irvine เนี่ยมีความเป็นแบบ community ที่มันแน่นแฟ้นใกล้ชิดกันทำให้มันรักโลก สามารถเดินไปไหนมาไหนด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ตั้งของ UC Irvine เนี่ยจะอยู่บนสวนหนึ่งชื่อ Aldrich Park ซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นวงกลม ที่ต่อมาคือ UC Riverside UC Riverside ที่น่าสนใจมากอันนึงคือการที่ UC Riverside เนี่ยมีคอลเลกชันของต้นไม้ที่เป็นต้นไม้พันธุ์ citrus ที่เยอะที่สุดในโลก citrus คืออะไรอ่ะง่ายๆเลย citrus ก็ผลไม้พวกประเภทมะนาว เลมอน พวกส้ม คือผลไม้ที่เปรี้ยวๆอะครับ มันจะเรียกว่า citrus fruits คราวเนี้ยมหาลัย UC Riverside เนี่ยก็มีเก็บคอลเลกชันเนี่ยเป็นพันๆชนิด มีทั้งแบบที่ common ที่แบบทุกคนรู้จักกับแบบที่หายากมากๆ แบบพวกแปลกๆเนี่ยคือมีหมดเลย เพราะว่านักเรียนสามารถที่จะแบบค้นคว้าวิจัยว่าจะรักษาพืชพวกนี้ได้ยังไง รวมถึงทำไงให้มันปลูกได้เยอะขึ้น ต่อมา UC Davis UC Davis เนี่ยก็ชัดมากที่เคยเล่ามาก่อนหน้านี้นะว่าเป็นมหาลัยที่ ก่อตั้งเพื่อเกษตรกรโดยเฉพาะ ก็คือต้องการพัฒนาพวกเทคโนโลยีด้านเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ UC Davis ก็จะมีฟาร์มฟาร์มหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดที่ดำเนินการโดยนักเรียนในสหรัฐอเมริกาเลย พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นฟาร์มทั่วไปมันก็มาจากชาวนาหรือบริษัทใหญ่ถูกไหมแต่อันเนี้ยคนที่ดำเนินการทำการแบบปลูกผักปลูกพืชดูแลสัตว์เนี่ยก็จะเป็นเด็กนักเรียนของ UC Davis ต่อมาคือ UC Santa Cruz UC Santa Cruz สิ่งที่น่าสนใจคือมีเขาเรียกว่าเป็นหอดูดาวหอดูดาวหนึ่งเนี่ยชื่อว่า Lick Observatory เนี่ยที่ค่อนข้างดังเลย เพราะว่าเป็นที่แรกที่มีโมเดลนี้คือปกติสมัยก่อนต้องบอกก่อนว่าพวกหอดูดาวเนี่ยจริงๆ มันไม่ต้องอยู่บนภูเขานะสมัยก่อนมันคืออยู่บนพื้นราบนี่แหละ แต่ที่เราเห็นตามภาพที่แบบเป็นหอดูดาวกลมๆ ใหญ่ๆ อยู่บนภูเขาเนี่ยที่แรกที่เกิดขึ้นและดำเนินการจนถึงทุกวันเนี่ยคือที่ Lick Observatory ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เคยบอกมาเนาะว่า UC Santa Cruz จะดังเรื่องเกี่ยวกับพวกวิชาด้านอวกาศด้านการดูดาวมาก มันก็เลยมีตัวที่เป็นหอดูดาวของตัวเอง สุดท้ายก็คือ UC Merced การที่ UC Merced เนี่ยมันเป็นมหาลัยที่ใหม่มากเนี่ยตึกตอนที่เขาสร้างเนี่ยเขาก็สร้างด้วยความที่แบบพยายามรักโลกอะเนาะพยายามใช้พลังงานสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆ ตึกของ UC Merced เนี่ยก็คือจะเรียกว่าเป็น LEED Certified ก็คือได้รับการรับรองเนี่ยว่าเป็นพลังงานสะอาด ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ใช้พลังงานทางน้ำตึกสร้างด้วยวัสดุที่มันรักโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย UC Merced ก็จะเป็นมหาลัยที่โดดเด่นเรื่อง sustainability และโฟกัสด้านสิ่งแวดล้อม โอเค อันนี้ก็จะเป็น episode ของวันนี้เนาะที่เราจะพูดถึง UC ทั้งหลายนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วมาดูกันต่อไปเนาะว่าใน episode ต่อๆไปเนี่ยเราจะไปพูดถึงมหาลัยที่ไหนกันบ้าง โอเค ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย